อยู่ สวัสดีครับอยู่
สวัสดีครับ มาพบกันในเกม
กับผม
Free Fire นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วไปดูกันเลย
โอเค
ก่อนอื่นนะครับก็หยิบปืนมานะครับ
ขอบคุณนะ
<coughs> วันนี้ขอโทษทีครับโพสคลิปช้าไปหน่อยพอดีน้องผมมีเรียนซัมเมอร์นะผมก็เลย โพสคลิปช้านะครับคุณผู้ชม
ได้เสียงเกมเบาอ่ะคุณผู้ชม ได้ยินเสียงเกมปะ หรือว่า
คุณผู้ชมบอกว่าได้ยินครับ
เราปิดเสียงเกมเลยนะถ้าไม่ได้ยิน เพราะว่าประหยัดแบตหน่อยนะคุณผู้ชม
เฮ้ยแต่ว่าถ้าปิดเสียงเนี่ยเขาก็เสียงเขาก็ไม่ได้เข้าอ่ะ จะเข้าใช่ไหม
เข้าสิ
อ๋อมันเป็นเสียงภายนอกไงไม่ได้ใช่เสียงภายในครับ
ลักษณะกัน
เราก็ได้ทำการขี่รถตุ๊กๆไปนะคุณผู้ชม
รถตุ๊กตุ๊ก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก มันคือรถ อันนั้นรถน่าจะรถ ตุ๊กตุ๊ก
ตอนนี้นะครับผมเราก็ตามหาศัตรูนะคุณผู้ชม
บาลีที่ฟอง นี้ บาลีที่ก็ฟองฟรี ของฟรีใครไม่เอา ขอ
คลิปนี้ตัดต่อกันเลยมิ้น
ตัดต่ออยู่แล้วคุณผู้ชม ดองนี้ ดองนี้ บวกบวกดิ้งดิ้งคุณผู้ชม
คลิปนี้นะผมขอยาวสัก15 นาทีแล้วกันนะผมเพราะคลิปที่ผ่านมา4 นาที9 นาทีคุณผู้ชมคงรับชมไม่จุใจไม่สนุกสนานอย่างเต็มที่นะคลิปมันสั้นนะครับ ตอนนี้แก้ตัวนะครับ <coughs> ตอนนี้ ไปที่มานะครับ
มาเร็ว
ตูมาแล้วครับคุณผู้ชม
สองตัวนี่
ตูมาแล้วครับคุณผู้ชมอยู่ข้างหน้าสอง
ไม่วิ่ง
ศัตรูอยู่ใกล้
เรียกข้างหลัง
อ๋อนั่นเพื่อนเรา อึ๊บ
มาดูนะ
ตายไปครับ
เก็บหนึ่งครับคุณผู้ชม
ศัตรูตายไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
ศัตรูแตกหนึ่งครับ
ศัตรูบอกว่าโอ้โห แม่งกูสะไต่แรงสูงแล้ว ไม่นะตอนนี้นะคุณผู้ชมเราได้ทำการเล็งปืนและต่อสู้กับ ไอ้นั่นนะผมไอ้ศัตรูคนนั้นผมซึ่งมันก็ตั้งไอ้วอลป้องกันได้นะครับก็ รู้สึกว่ามันจะเริ่มตั้งหลักแล้วนะครับเดินขึ้นไปบนบันไดเลยคุณผู้ชม เดินขึ้นไปเรื่อยๆแถวนี้เนี่ยมีจุดหลบกระสุนอยู่เยอะ
เดินขึ้นไป หาเธอ ไม่มีอะไร ที่ต้องการเลย ไอ้นี่มันฟังอะไร ไม่มีอะไรที่ต้องการเลยครับคุณผู้ชม
เราต้องการไต่แรงให้ขึ้นไปไม่อย่างนั้นตุย ตุยเย่
เฮ้ยชั่วไม่ได้แดกกูหรอก
เกือบตายนะวินเกือบตาย คุณผู้ชมครับเกือบตายเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนโอเคครับเลือดฮิวขึ้นมาแล้วนะครับเจอปืนครับไม่ใช่ เป็นกระทะมันก่อนแตกเอากระทะครอบหัว
เรียบร้อย ไม่น่ามาเลยนะพ่อหนุ่ม
Double kill.
พ่อหนุ่มเองมาเองก็ตายจะมาทำไม กลับไปฝึกมาใหม่นะโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ซ่อมเกาะปั๊มยาซ่อมเกาะเรียบร้อยอุ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็น
ขอลูดแป๊บขอลูดก่อน
ขอรูดของก่อนนะคุณผู้ชมโอ้โหของเยอะมาก
ของอยู่นี่
โอ้โหลูด
ปืนบางอย่างก็เป็นปืนแบบไม่โหดมากนะครับ
ปืนกระจอกปืนกระจอก
ไปที่คลังแสง
นะครับ
รู้จัก
ตอนนี้นะผมเราแค่ทำการเล็งปืนไปที่ ศัตรูนะครับใช่ไหมศัตรูอยู่ตรงนั้นนะผม
ไม่ใช่ไม่รู้มันอยู่ไหนแต่เล็งมั่วไว้ก่อน
ขอบคุณนะ
โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง
หุซ่า ซ่า
อันนี้ตายแรงเยอะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังตั้งหลักไม่เป็นไร
โอ้
ของอยู่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ก็แค่วิ่งไป
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ลีเลือดก็ได้
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โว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 ้
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
ใจเย็นพ่อหนุ่มอย่าใจร้อนใจเย็นเย็น
นี่อาตมานะไม่ใช่ ไม่ใช่โดนหลอยสอยสี่เอ้ยไม่ใช่สี่คนเลย อุ้ยปืนดีไม่ใช่ปืนนี่
นี่ผีเสื้อที่ยิงปืนใส่พวกแกนะ นี่คือผีเสื้อนาวินบินมาแล้วเอือตาย ตอนนี้เรานำการยิงปืนใส่ศัตรูนะคุณผู้ชมศัตรูก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ในอาคารผมในบ้านหลังนั้นเราจะต้องฆ่ามันให้ได้นะครับ
อุ้ยศัตรูหายมา มันไม่ตายหรอก
แล้วเราก็เข้าไปปิดเกมมันเลยแล้วกันนะผม
อยู่ไหนวะ ไม่เจอเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อตายแล้ว
น้องผมจะเข้าไปปิดเกมศัตรูเลยนะครับ
ตายไปแล้วคุณผู้ชม
จะทำให้แรงศัตรูเนี่ยลดนะผมและแรงเราจะขึ้นนะครับเราอย่าทำให้ศัตรูแรงขึ้นแล้วแรงเราลดนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลัง
ถ้าศัตรูมาดูคลิปเขาอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่นะครับมันเป็นยังไงนะวินพี่อู้พิษก่อน
ไม่นะ ขอแป๊บหนึ่งนะเพื่อน
ศัตรูมาดูคลิปเขา ก็เรื่องของเขาอะ
ไม่หมายถึงเขาบอกว่า ก็พี่หยามบอกว่าห้ามฮื้อโดน
โดนอย่าง
อันนี้ไม่ใช่หรอห้ามฮื้อตัวเองอะแรงรถ ถ้าศัตรูแรงรถอะ
บอก็คือมันขึ้นอยู่กับเขากับศัตรูไงว่าใครจะสู้ใครจะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกันกูถ่ายคลิปอยู่
กูผิดอย่างวะกูก็อู้แบบ กูก็อู้ผิดจำเตอะ คุณผู้ชมครับผมก็ไม่ได้พูดผิดอะไรนะผมก็พูดตามความจริงอ่ะคุณผู้ชม อู้ผิดอย่างว่ากูก็ว่ากูอู้ดีแล้วนะเอาไม่เป็นไรคุณผู้ชมมันผ่านมาละ ตอนนี้นะผมศัตรูก็กำลังจะทำให้ตัวเองหนูผมได้คิวเยอะๆนะผมเราอย่าทำให้ศัตรูได้คิวเยอะเราจะเป็นคนไปปิดเกมนะครับ ตอนนี้นะผมเราได้ทำการเดินมาแล้วนะครับโอ้ยวงบีบนะวิน บีบเข้าต้นไม้สีชมไม่ใช่ชมพูดิ ต้นไม้สีเหลืองต้นไม้สีเหลือง ใส่ปืนใส่กระสุนรีโหลดนะครับผม นะครับ โอเคนะครับ กำลังไปนะผมเดินไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ตายไป
ล้มหนึ่ง สวย
อุ้ยนอกวงว่ะ
สว
จะตาย
ย
ไม่ โอ้โอ้โอ้
สวยสวย ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ย
ตาย
ขอโทษคุณผู้ชมแต่ได้3 คิวดีอยู่ ได้อยู่คุณผู้ชม
ตอนนี้เพื่อนผมกำลังทำการ
ช่วยผมด้วย
แบบต่อ
very good very good
ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการปืนมาแล้วไปลุยต่อเลย เดี๋ยวเอา
อยู่ดีๆ
โอเคผมตอนนี้หนุ่มเรากำลังทำการขี่รถเครื่องลงมาหนุ่มไปรถเครื่องบินได้หนุ่มชื่อว่ารถเครื่องแม่น้ำนาวิน จมน้ำตายหนุ่ม
อยู่ดีๆก็ได้กอซ่าครับคุณผู้ชม อยู่ดีๆก็ได้กอซ่า
ครับผม
ฉายา
เดี๋ยวจะยิงปืนเดี๋ยวเขาจะได้ทำการใช้ปืนเนี่ยลากหัวคมๆของศัตรูคือลงแม่น้ำไปเลยคือแม่น้ำไหลไปตีไหนก็บ่ฮู้ในเกาะนี่เนาะ
อยู่ดีๆก็ได้กอซ่า กอซ่า กอซ่า ไม่กลัวไม่รู้
จะเรียกว่ามันเป็นเกาะก็ได้ว่ะเพราะว่าแมปเนี่ยมันเป็นเกาะที่ว่าทะเลล้อมรอบใช่ไหมนะวิน เนี่ย นี่เขาเล่นที่เกาะสวรรค์กันน่ะ นี่น่าจะเกาะสวรรค์นะ
ไม่ใช่กอสวรรค์บ้าหรือเปล่า
เกาะ
ก็มันเป็นภาษาอังกฤษอะต้องอ่านบอก
สวรรค์นะแต่ว่า พอเข้ามาเล่นเกมจริงบ่ใจสวรรค์เนี่ย
สมัยก่อนนะมีแต่ก็สวรรค์ แต่ตอนนี้มีอะไรก็
เขาอัปเดตใหม่ไงเกม Free Fire เขาอัปเดตตลอด
ตลอดตรงไหนวะ แพทใหม่ก็ยังบ่ออกเลย
จริง แต่มันอัพเป็นซีซั่นนะพอดีกว่า โอ้ย
เพื่อน
ไม่
ฉันกำลังถูกล่า
เอือ ตาย
นั่น
โอ้ยเพื่อนเหลือคนสุดท้ายแล้ววะ
โดน
เดี๋ยวปั๊มยาก่อน
ปกป้องแมวพะโล้ทุกคนปกป้องแมวพะโล้
กดไลค์ให้ก่อน
แมวพะโล้ตาย เราจะไทย
นวิน
เรียบร้อยระบวก49วันนี้เราจะมาทุกคน วันนี้ผมมีภารกิจครั้งใหญ่จะขึ้นแรงแดงไม่ได้
อันนั้นก็ตัวก็ขึ้นไปแล้วแรงตกเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ไดมอนด์ไอวี
อ๋อจริงเขาจะต้องถ่ายให้เซตภายในคลิปนี้เหรอ
เออใช่ อุ้ยเอเราวิเศษมาลุ้นกัน
อืม
airdrop พิเศษไม่เห็นได้ โอ้อุตส่าห์รอ airdrop พิเศษ ดีไหม
ก็ดี
บดี บดี อันนี้เกาะอะไรกะแดนชัยละบา
ละบาปเนี่ยจะลงมาตายกันเล่น
เนี่ย แดนชำระบาป
สำหรับบาปถึงทำบาปเป็นแต่ลงมาเล่นเกมเหรอ เล่นเกมยังแบบ
ก็มันตั้งเนี่ย
นั่นน่ะ
จะ ทำ
แดนสำหรับบาป
อุ้ยยามชุม
จริงนะ
เยอะ อะไร ได้ทุ่งนะ
ไปตรงนั้น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อุ้ยสงกรานต์ อัปเดตสงกรานต์มา ลงผิดที่คุณผู้ชม
ลงที่
ที่ตั้งแคมป์ คุณผู้ชมทุกท่าน คุณผู้ชมทุกท่าน ผมคือ อะไรไม่ดีเอ๊ะไม่ใช่
ไปตรงนั้น
ลงไปเลยนะครับ
My Mate
ปึ๊ บ
FC My Minute FC My Minute FC My Minute
ซื้อปืนก่อน
ผมเป็น FC หลายๆคนแต่หนูชอบ My Minute
นี่เขาจะถ่ายคลิปเกมอาร์ก่อน
คอยอ่าน
เฮ้ยเขาถ่ายคลิปเกมอาร์ครีวิวทีเล็กก่อนถ้าจับได้อะ
โอเค เลเวล
คุณผู้ชมคลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเกม Ark Survival Evolved on Mobile อย่าง Ark Ultimate Mobile Edition เดี๋ยวจะรีวิวทีเล็กที่ว่าเราจับมาให้ดูนะผม
คุณผู้ชมรอไปก่อนนะครับประมาณ
เราไป สักวันสองวันคุณผู้ชมไม่ถึงหรอก
ไม่ใช่วันสองวันน่าจะเป็น
หลายวันแหละ
6 เดือนอ่ะคุณผู้ชม
กว่าจะจับทีเล็กได้คุณผู้ชมพอดี
อยาก
ล้อเล่นนะคุณผู้ชม อันนี้ผม
โอ้ยแล้วจะเกมยังไงอ่ะ Airdrop พิเศษไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ
จะเก็บยังไงดี airdrop พิเศษมันอยู่ตรงนั้นเลยทำไมไปอยู่ตรงนั้น ไปอยู่ที่ที่ว่ามันเก็บได้สิ
จริงๆ
สิพี่ครับเอ้ย แม่งเอ้ยคุณผู้ชมครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยในการเล่นครั้งนี้นะครับ
เพื่อนตาย
คนที่สี่ตายคุณผู้ชมอ่ะเดี่ยงไปแล้ว ก็รอชุบอย่างเดียว
สี่โมงเท่ง
ก็รอชุบอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
วานะวานะวานัน วานะวานะวานะบอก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 
กวักกวักกวัก
อุ้ย Skibidi toilet Skibidi toilet Skibidi toilet นะครับ เนี่ย ดูดู ตั้งมั่วๆนะคุณผู้ชมเผื่อมีคนมาหลบตรงนี้ รอตรงนี้แหละหยอก รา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  รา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  Skibidi Skibidi เดิมเดิม อยากมี scope เสียบ อยากได้ของแต่งปืนผมไม่รู้เรื่องผมเล่น Free Fire มา
หลายปีแล้ว
4 ปีแต่ผมไม่เคยรู้ว่ามันมีของตกแต่งปืน
skin ปืนเนาะ
ของตกแต่งปืนไม่ใช่ skin ปืน
ไม่ได้ช่วยอย่างเลยนะของแต่งปืนก็แค่ทำให้ปืนสวยขึ้นไม่ได้ทำให้ damage เพิ่มขึ้น
ไม่ใช่ ตกแต่งก็คือมันจะทำให้ปืนสมมุติเนี่ย อันนี้ใช่ไหม
ใช่
มันอะมี scope สี่มันจะทำให้เล็งง่ายขึ้น
ใช่
เขาเรียกว่าการแต่งปืน
เขาเรียกว่า genius ทำให้ปืนแรงขึ้นแรงขึ้นจริงเนาะ แต่งปืนอะ
มีสามารถเอา magazine มาใส่ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าแต่งปืนแต่ต้องบอกว่าแต่งปืนตรงไหนว่ามันจะสวยขึ้น
อืม
ลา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  ลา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  banana หนูขอคิวด้วย อุ๊ยปืนเปิด ปืนเปิด ปืนเปิด ปืนเปิดปอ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 ด
ของอยู่นี่
ปืนปอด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 ปืนปอดปอด ปืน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 
ยังก็
อย่าซ้ายหัวใช่
พี่ฉามเหมือนเป็นดีเจฉลามเลยว่ะที่กำลังเปิดเพลง
ปืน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 
ที่กำลังเปิดเพลงนี่เว้ย ก็คือเพลงไดโนเสาร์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 
ขอบคุณนะ
ไดโนเสาร์นั้น
ไดโนเสาร์ เป็นสัตว์ที่โคตรโบราณมากไดโนเสาร์นั้นสูญพันธุ์ไปจากโลก เมื่อหลายล้านปีก่อนไดโนเสาร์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 
เพื่อ
<laughs> ก็นั่นแหละเนาะ
อืม อืมอุ้ย อืม ไดโนเสาร์นั้นเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดมาก ไดโนเสาร์นั้นอุ้ย อือหือ กล้องตรวจจับความร้อน โอ้ยสโคป 8
เอาจริงเพลงไดโนเสาร์มันจะต้องมีท่อนที่ขึ้นต้นหน้าไดโนเสาร์ว่าเพื่อนฝูงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์แล้วก็จบ ไปสิแล้วก็ร้องไปเรื่อยๆจนจบเหมือนที่ตัว ได้ยินกะเกีย
เพื่อนฝูงไดโนเสาร์
แต่ว่าจริงๆนะปีร้องเพลงไดโนเสาร์ลงช่อง YouTube อ่ะมันขาดคำว่าเพื่อนฝูงไว้นะเอาจริงนะ
ล้านปี มีความรัก
มันบอกว่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นะมันควรเป็นว่าเพื่อนฝูงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นะบ่ใจไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นะเว้ย
เผ่าพันธุ์ ของตัวเอง ดี น้องแต่งเพลงเป็นเหมือนกันน่ะ แต่น้องพ่อของพี่แชม
ฮะ
อยากให้น้องลองฟังด้วย
บอก ตัวแต่งเองเหรอ
เออ
คือแบบ ก็คือเพลงเนี่ยมาจากตัวคือเพลงเนี่ยมาจากมันสมองของตัวแล้วก็แต่งด้วยตัวทั้งหมด100%แล้วก็ร้องด้วยตัวทั้งหมดใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ มาจาก
สุ มาจากพี่สาม20%ที่พี่แอมเพิ่งบอกน้องว่าเพื่อนฝูง
อ๋อ20%นี่คือ
เอ้ยไม่ใช่40ดิเพราะน้องเอาท่อนในเดือนสองมาด้วย
ก็คือ40%เป็นของปีแหมประมาณ เปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็เป็นของตัวใช่ไหมโอเค
ไดโนเสาร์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 เขายังเขายัง ไม่ใช่เพลงนี้นะ
ไดโนเสาร์ที่เล็กงามคอปีฉาไหม
เพื่อนฝูงไดโนเสาร์
แค่นี้นะ
<laughs> ไม่ใช่ เพื่อนฝูง ไดโนเสาร์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน มีความรักที่แตกต่างกันออกไป มากมายแล้วก็อย่างต่อว่ากูลืม <laughs> แป๊บนึงเนาะขอนึกกัน
เพลงไดโนเสาร์มีหลายเวอร์ชันนะ แต่ว่า
มากมาย
พี่จำได้แค่ประมาณ2เวอร์ชันอะเดี๋ยวลองเวอร์ชันที่2ฟังไดโนเสาร์ไดโนเอาไหมไดโนเสาร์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 นั้นเป็นสัตว์ที่โคตรโบราณมากไดโนเสาร์นั้นสูญพันธุ์ไปจากโลกเมื่อหลายล้านปีก่อนไดโนเสาร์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 เต่าล้านปีไดโนเสาร์เต่าล้านปีที่เล็ก
มัน
อีจังเนี่ยนะแม่ง
บ่ฟังเพลงน้องก่อน
ก็ตัวล่องมาจบไปตรงนี้
เพื่อนฝูงไดโนเสาร์ มีความรัก ในเผ่าพันธุ์เดียวกัน นั้นมีความ รักที่แตกต่างกันออกไปมากมาย มันถูกภูเขาไฟ ทำลายเผ่าพันธุ์ ของมันจนหมดสิ้น แค่เนี้ย แต่ท่อนะยังได้อยู่นะ
ได้อยู่ซึ่งก็ปีซึ่งวะ ที่นี่แม่งออกแนวซึ่งสงสารไดโนเสาร์เว้ยสงสารพวกไดโนเสาร์ <laughs> อุ้ยศัตรูว่ะยิงเลยเอาแม่งเลยยิงแม่งเลยคุณผู้ชมกดไลค์เป็นกำลังใจในการให้น้องผมฆ่าศัตรูให้สำเร็จนะผมให้สำเร็จเลยนะครับ
พี่เต้เป็นไฟเออร์
<coughs> อู้ได้เหรอ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เสาคอยาวในเรือเสาคอ ยาวในเรือเสาคอยาวยาว
ฉันกำลังถูกล่า
โอ้ยเหี้ยแม่ง จะอู้ยังไงดีวะแม่งแบบ จังปอมันเด้อ ขออภัยคุณผู้ชม รู้สึกเครียดไงไม่รู้แอะ จะตายอยู่แล้ว
แบกเราหน่อยนะ
เมื่อกี้เกือบแอะแล้วนะแอะก็คือตายเดสมอลเละเฮืออยู่นะครับ นี่นะครับ
ในเรือเสาคอยาวในเรือเสาคอยาว
เออ
เฮ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชม เฮ้ยปอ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 
เฮ้ยโป๊ว่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณผู้ชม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  แต่งเพลง ถูกเขาไฟ
เพื่อนผมประมาณ
สิ้นโลก เผ่าพันธุ์
นี่เฮาพารอบนี้ไปได้นะพี่บอกเลยได้คือแรงแดงไงวะ
เผ่าพันธุ์ฟู
แหมประมาณ50แต้มนี่ในขึ้นได้เราจะแรงแดงนี่
เผ่า เขาในเดเสาร์ มีความรักที่ต่างกันมากมาย ต่างคนต่างอยู่ ที่อยู่มีสัตว์กินพืชกินเนื้อ สามารถบินได้ในไดโนเสาร์นั้นมีความพิเศษหลายอย่าง
บางตัวก็เป็นเหยื่อของไดโนเสาร์กินเนื้อ ถูกไหม
ของไดโนเสาร์กินเนื้อ จน ในวันหนึ่งที่พระเจ้าส่งอุกกาบาตมา
ชนโลกจนโลกนี้ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเมื่อ 66 ล้านปีก่อนในยุคครีเทเชียสตอนปลาย
โดนภูเขาไฟ
ระเบิดใส่จนสี่โมงเทง
จนตาย
แล้วก็สูญพันธุ์ไป
สูญพันธุ์
แต่เจือก็ไดโนเสาร์ถึงแม้จะสูญพันธุ์ไปแล้วมันยังมีไดโนเสาร์ที่ยังเหลือรอดมาจากอุกกาบาตซึ่งนั่นก็คือนกคือไดโนเสาร์
นกยักษ์เหรอ
นกธรรมดา นกธรรมดาที่เขาเห็นบินเกาะต้นไม้บินในอวกาศ มาอยู่ตรงพื้นเนี่ย แล้วก็เดิน บินขึ้นฟ้า พวกนั่นแหละคือไดโนเสาร์ที่หลงเหลืออยู่ จากโลกบรรพกาลยุคล้านปีเมื่อประมาณ ยุคไดโนเสาร์นะทั้งสามยุคคือไทรแอสซิกจูราสสิกและครีเทเชียส
น้องบอกว่าสูญพันธุ์ ตอนนี้
ตัวเจือก็ว่าไดโนเสาร์มันแบบ ตัวเจือก็ไดโนเสาร์แม่งยังมีลูกหลานอยู่ก็คือจระเข้กับนก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอินไปทางนกเนาะจ้ะก็
ทางนี้ ไดโนเสาร์ทั้งหมด ถูกฆ่าตาย
อุ้ยวงบีบวงบีบ
เหลือ เอ้ยไม่ใช่ เหลือไดโนเสาร์ทั้งหมดมีตระกูลอยู่ก็คือ นกและจระเข้ใช่ไหม
ประมาณนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่ปีรู้สึกว่ามันจะเอนไปทางนกมากกว่านะไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไดโนเสาร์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 เสาร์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 เสา
เพลงนี้เขาแต่งเองหมดเลยเนาะว่าก็
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นั้น
พอเตอร์พอเตอร์พี่เพื่อนแล้ว
และต้อง มีมาก
ไปเล่นเกม Ark Survival Evolved on Mobile ในเกมในแบบในเวอร์ชันใหม่ของมันนะ
ความผูก
ก็คือ Ark Ultimate Mobile Edition นะโดนและเตอร์ค่าเป็นว่าเล่นเลยฮะ
สูญพันธุ์ ไม่มีอะไรไปขัดขวางตอน
อืมออกเลยดูสิ
ขัดขวาง
จะได้กี่คะแนนเดี๋ยวไปออก
บวก12
เอาเดี๋ยว
ขัดข้อง เปื่อนพอง
บวกเท่าไหร่
ทั้งหมด
โอ้พอยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
กี่พอแล้วเนาะทำไมมันน่าจะยาวแล้วพี่ว่า
ถอยแล้วเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชม
แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอดูคลิปก่อนยาวเท่าไหร่